มาดูน้ำท่วมบ้าน มาดูน้ำท่วมบ้านกันเร็ว
นี่ในบ้านนั้นน่ะ ที่นา แค่คอนะมั้งเนี่ย
ท่วมหัวเปล่าไฟฟ้าแกได้ยกลงป่ะเนี่ย
ยกแล้ว
ครับสวัสดีครับช่วงเช้า6 โมง 6:10 น.นะครับ ทางนี้ถนน ทางเข้าวัดศรีอุทุมพรนะครับตอนนี้น้ำได้ท่วม หมู่บ้านวัดศรีอุทุมพร ตั้งแต่ น้ำมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ แล้วตอนนี้ก็6 โมงเช้าก็ บริเวณน้ำท่วม เต็ม ในหมู่บ้านนะครับ กันไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังท่วมอย่างมากนะฮะ ก็ เดี๋ยวก็คงไปหนองเบนนะครับ น้ำชุดนี้ก็จะไปหนองเบน นะฮะในน้ำในซอยเนี่ยเยอะมากเลยครับน้ำเยอะมากแรงมากด้วยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะ นี่ซอยนี้นะครับแรงมาก นะฮะ ได้ครับได้ ไปไหนครับ จะไปไหน จะไปไหนไปดู
ไม่เห็นเนี่ย
อ๋อทางนู้นไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่มั้ง
มีตรงนี้เยอะไหม
ครับที่นี่เยอะครับ นี่ น้ำเยอะมากเลยครับนี่ ผ่านหน้าวัดไปแล้วครับอันนี้ซอย เอาไห ใครก็ไม่รู้ครับลอยมาไปแล้ว ฮะ
มาสองอันแล้วนะ
เอาหอยหายใครลูกเก็บไป หายใครวะน่ะ เออ
ชุ่มฉ่ำแฉะ
เดี๋ยวไป นู่นนะครับ หมาอา น้ำในซอยครับไหลอย่างแรงเลยครับ อ้าวหายใครแล้วหายปลาร้าใคร ไปแล้วครับหายปลาร้าใครไม่รู้ไปแล้วครับ ท่วมอย่างหนักนะครับ ก็ขอจบแค่คลิปนี้ก่อนนะครับ